มีกันสาดไว้ด้านหน้าด้วยนะคะ เห็นไหมคะฝ้าแผ่นเรียบทั้งหมดเลย ถือเป็นไอเดียบ้านโมเดิร์นได้ดี และโทนสีเนี่ยเป็นสีครีมนะคะ ตัดด้วยสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ส่วนประตูเป็นไม้สักสวยมากนะคะ ตรงนี้
พี่แมวสร้างบ้านเนี่ยทำไมพี่แมวถึงจ้างแต่ค่าแรงช่างอย่างเดียวครับไม่จ้างทั้งค่าของค่าแรงอะครับพี่
เขาบอกว่าเราสามารถเลือกของเองได้ไงว่าเราอยากได้แบบไหน อยากได้ของดีขนาดไหนเราเลือกได้เลย เพราะว่าช่างเขาก็จะได้เต็มที่กับเราเลยว่าเราอยากได้ของดีแค่ไหนก็ตามใจเราเลย
ครับ
เพราะว่าค่าแรงมันอยู่แค่ของค่าเขาเป็นคนทำเฉยๆแต่ค่าแรงค่าของเนี่ยเราสามารถเลือกได้หมดเลย เราอยากได้แบบไหน ดีขนาดไหนเราซื้อเราเองเพราะเราเป็นคนจ่าย
อืม
กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับน้องเอ๋คนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นทางช่องทาง YouTube Facebook และ TikTok ค่ะ วันนี้น้องเอ๋ที่อำเภอบ้านฉางตำบลบ้านฉาง จังหวัดระยอง พามาชมบ้านโมเดิร์นสวยๆ หลังนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่แมวด้วยนะคะที่ใจดีนะคะ ให้เราถ่ายทำเพื่อเป็นแบบและไอเดียค่ะ พื้นที่นะคะของตัวบ้านเนี่ยมีหน้ากว้างถึง 7 ยาวลึก 18 พื้นที่ใช้สอย 126 ตารางเมตร ประกอบไปด้วย 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ห้องครัว 1 ระเบียง 1 ห้องโถง เราไปรับชมกันเลยค่ะ บ้านที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นะคะ เป็นบ้านทรงโมเดิร์นพี่เจ้าของบ้านเนี่ยซื้อของเองทั้งหมด เพราะว่าจะได้วัสดุคุณภาพนะคะ สินค้าที่ถูกใจเรานั่นเองนะคะ ส่วนค่าแรงช่างเนี่ยช่างคิดตารางเมตรละ 3,500 บาทนะคะ ตกนะคะ จบสวยๆแบบนี้ 126 ตารางเมตรเนี่ยพี่นะคะแมวเนาะเจ้าของบ้านเนี่ยซื้อของแล้วก็จ้างช่างจบในอยู่ที่ราคา1,100,000 บาท เฉลี่ยนะคะคุณผู้ชมนะถูกกว่าเราจ้างค่าของและค่าแรงอีกนะ หนูถอดมาให้อยู่ที่ 8,800 บาทเท่านั้นน่ะเราได้วัสดุแบบนี้หลังคาเป็นกระเบื้องนะคะ ยกสูงถึง 1 เมตร ประตูก็สวยนะคะ เป็นไม้สักด้วย หน้าต่างสั่งตัดทั้งหลังเข้าไปรับชมด้านในกันดีกว่า นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก่อนที่เขาจะทำเนี่ยเห็นไหมสูงมากจากตัวบ้าน แล้วมีฝังธงฝังท่อไว้ด้วยค่ะ มาค่ะ บันได3ขั้น ตอนนี้เหลือเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะคะ สำหรับเบอร์ช่างเนี่ยใครอยากจะได้ชมคลิปให้จบค่ะ มีเบอร์ช่างแน่นอนนะคะ เข้ามาเลยค่ะ สำหรับระเบียงนะคะท่านผู้ชมคะก็กว้างมากนะคะ ปูกระเบื้องด้วยนะคะ นี่ปูกระเบื้อง กระเบื้องพี่แมวเราก็เลือกของเองแล้วด้านหน้าเนี่ยให้ปูเสาด้วยนะคะ นี่เป็นบัวล่างให้ทั้งหมดเลยนะ ส่วนด้านบนก็จะมีมอบด้วยนะคะ ลองดูเป็นแบบไล่เดียได้เลยค่ะท่านผู้ชม มีการสาดไว้ด้านหน้าด้วยนะคะ เห็นไหมคะฝ้าแผ่นเรียบทั้งหมดเลย ถือเป็นไอเดียบ้านโมเดิร์นได้ดี และโทนสีเนี่ยเป็นสีครีมนะคะ ตัดด้วยสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ส่วนประตูเป็นไม้สักสวยมากนะคะ ตรงนี้ นะคะได้วัสดุที่เราคุณภาพที่เราต้องการทั้งหมดเลยค่ะและออกแบบได้ดีได้ลงตัวมากๆค่ะตอบโจทย์นะคะสำหรับใครที่ชอบบ้านใหญ่ครอบครัวใหญ่ๆนะคะแนะนำได้เลยนะเข้ามาภายในนะคะเป็นห้องโถงโล่งๆทรง L ไปเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับห้องโถงแรกเนี่ยมีหน้าต่างเนี่ย2บานนะคะฝั่งนี้ส่วนด้านนี้ค่ะ1 2ยาวไปถึงห้องครัวในนะคะสำหรับทำอาหารเช่นไมโครเวฟอย่างนี้ง่ายๆนะคะก็คือด้านในแล้วยังมีครัวนอกอีกครัวหนึ่งค่ะกระเบื้องที่ปูเป็นไซส์60 คูณ 60นะคะตอนนี้ช่างกำลังทำงานอยู่เนาะ ด้านบนอ่ะภายในตัวบ้านเนี่ยท่านผู้ชมคะโทนสีเป็นสีครีมนะคะติดบัวล่างทั้งหมดบัวบนก็ติดทั้งหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ถือเป็นแบบไล่เดียนะคะที่สวยมากๆและจัดสรรได้ดีหน้ากว้าง7ยาวลึก18เมตรบางท่านบอกว่าอยากจะรู้ขนาดที่ดินนะคะ พี่เขามีที่ดินเยอะนะคะต้องสร้างบ้านต้องดูที่ดินของเราด้วยว่ามีเยอะมีมากแค่ไหนและที่สำคัญเนี่ยทางเรานะเป็นเพจรีวิวบ้านเท่านั้นนะคะพี่ๆชอบผลงานช่างเห็นแล้วสวยยังไงก็สามารถโทรติดต่อช่างได้โดยตรงเนาะบางท่านโทรมาบอกว่า มาสร้างให้หน่อยมาสร้างให้หน่อยอย่างที่บอกเลยค่ะเราเป็นคนรีวิวนะคะถ้าพี่บอกว่าจ้างมารีวิวให้หน่อยจ้างมารีวิวให้หน่อยเราจะไปรีวิวค่ะแต่บอกสร้างให้หน่อยสร้างให้หน่อยเราเพจรีวิวนะคะไม่ได้เพจช่างเนาะอ่ะสำหรับนะคะห้องนอนห้องที่1เนี่ยค่ะท่านผู้ชมนี่เห็นไหมพี่เขาออกแบบได้ดีนะตรงที่ไม่ต้องเปิดไฟก็สว่างแล้วจ้าเพราะว่ามีบล็อกแก้วให้ด้วยเห็นไหมพี่ก็ใส่บล็อกแก้วแบบเยอะมากนะคะ มีหน้าต่าง มีมุ้งลวด อันนี้ก็เป็นแบบสำเร็จเนาะทั้งหมดเลยก็ซื้อมาแบบดีต้องสั่งกว่าสั่งตัดก็คือแบบได้ทั้งมุ้งลวดได้ทั้งเหล็กดัดมาพร้อมเลยอ่ะอย่างนี้ก็ไม่ได้แบบชุดถูกนะชุดแพงเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมนะก็คือซื้อครบจบนะคะเราชอบแบบไหนก็ซื้อมาช่างก็มีหน้าที่ทำไปส่วนประตูเราชอบเป็นบานไม้นี่ก็แบบนี้เลยใหญ่ใหญ่มากนะคะประมาณเมตรนึงได้นะทางเข้าแล้วก็สูง2เมตรค่ะท่านผู้ชมอีกโซนหนึ่งนะคะเป็นบริเวณของ ห้องนอนห้องที่2ค่ะ บางท่านบอกว่าโอ้โหห้องนอนใหญ่อยากจะได้ 3-4 ห้องออกแบบได้เหมือนกันนะคะอยู่กับครอบครัวเราด้วยว่าครอบครัวเราเป็นครอบครัวเล็กหรือครอบครัวใหญ่อยากจะได้บ้านที่เล็กหรืออยากจะได้บ้านที่ใหญ่นะคะสำหรับห้องนอนที่2ก็กว้างเหมือนกันนะคะเดินไฟเนี่ยลักษณะเป็นรอยทั้งหมดบางท่านเนี่ยบอกว่าถ้าเดินฝังก็สวยเดินในก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละเจ้าของบ้านเนาะบางท่านบอกว่าบ้านใครบ้านมันอ่ะต้องบอกแบบนี้นะเขาชอบแบบนี้เราจะไปชอบตามเขาหรือว่าเราจะไปติบ้านคนอื่นเขาไม่ได้นะคะเพราะอย่างที่บอกเลยว่าเราเป็นช่องรีวิวเราก็รีวิวกลางๆนะคะอย่างนี้พี่อาจเจ้าของบ้านแบบชอบแบบในการ service อย่างเช่นแบบหลอดไฟเสียหรืออะไรอาจจะ service ง่ายแต่ถ้าฝังท่อไปบางท่านบอกว่า service ยากนะอะไรที่เราง่ายๆไม่ต้องจ่ายค่าช่างเราก็อยากทำเองบ้างไม่จำเป็นต้องจ้างช่างตลอดนะคะพี่เขาก็เลยเดินลอยทั้งหมดแบบนี้ค่ะ นะคะต่อกันที่โซนต่อไปค่ะคือบริเวณอย่างที่น้องเอ๋บอกเลยว่าทำเป็น2ครัวคือเนี่ยด้านนี้คือเป็นครัวใน เอาไว้วางของความแก้วความชามกาแฟนิดๆหน่อยๆไม่มีที่ล้างจานนะคะจะได้แบบไม่เปิดสำหรับในห้องโถงนะคะ มาค่ะอีกโซนหนึ่ง เป็นบริเวณของ ห้องครัวซึ่งเป็นห้องครัวที่มีขนาดใหญ่ค่ะท่านผู้ชมคะทำอาหารจริงๆได้นะคะกลิ่นไม่ฟุ้งแน่นอนเพราะว่าพี่เขาเนี่ยมีประตูออกแล้วก็มีบล็อกโชว์ด้วยเนี่ยบล็อกช่องลมสบายๆนะคะแล้วก็มีบล็อกแก้วโปร่งแสงนะคะคือแบบ บล็อกแก้วเนี่ยข้อดีก็คือช่วยแบบทำให้แสงส่องเข้าไม่ต้องเปลืองไฟด้วยนะคะตอนนี้พี่เขากำลังเดินไฟลอยนะช่างที่เห็นก็ช่างทำไฟให้อยู่นะคะนี่ก่อทั้งหมดเลยเนี่ยกำลังปูกระเบื้องนะคะแล้วก็มีด้านล่างพี่เขาอยากเขาเรียกว่าบานเนาะพี่เขาก็ซื้อมาให้ช่างติดตั้ง ออกแบบมาทั้งหมดตามโจทย์ของเราเลยค่ะข้อดีก็คือถ้าเราสร้างช่างค่าแรงเดียวเราจะซื้ออะไรมาทำนะอยากได้สีแบบไหนอยากเบื้องแบบไหนนะเราซื้อมาเลยช่างก็มีหน้าที่ทำในตารางเมตรที่เขาระบุไว้นะคะ 3,500 บาทนะคะชื่อช่างนะคะท่านผู้ชมคือช่างจิตนะคะสามารถโทรสอบถามช่างได้โดยตรงเนาะเพราะช่องเราเป็นเพจรีวิวนะคะอย่างที่บอกเลยค่ะ 0628504052 ค่ะ ห้องต่อไปค่ะคือบริเวณของห้องน้ำห้องน้ำเนี่ยมีทั้งหมดด้วยกัน2ห้องค่ะท่านผู้ชมค่ะก็ยังทำไม่เสร็จเนาะ มีหน้าต่างระบายอากาศนะคะมีบล็อกแก้วอีกแล้วค่ะชอบนะคะหลังนี้ก็คือบล็อกแก้วเยอะมากๆเลยนะคะพี่เขาแบบบล็อกแก้วที่ไม่ได้ถูกๆนะท่านผู้ชมก็บล็อกหนึ่งประมาณ49-50 บาทแล้วแต่ลายบางลายก็60-70นะคะนะแล้วก็ปูกระเบื้องด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะเหลือชักโครกแล้วมีอีกห้องน้ำหนึ่งนะแต่ห้องน้ำเนี้ยคือพี่เขายังไม่ทำบันไดลงไปไงหนูก็ไปถ่ายท่านผู้ชมได้รับชมไม่ได้นะก็คือเป็นห้องน้ำอีกห้องน้ำหนึ่งก็อนาคตอาจจะมีโอกาสแบบพี่เขาจะต่อเนาะ น่าจะต่อเป็นแบบ ไว้ตากผ้านี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่ามีห้องน้ำด้านหลังเนาะ อ่ะประมาณนี้เลยสำหรับใครชอบไอเดียบ้านของพี่แมวนะคะน้องเอต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่แมวนะคะที่ใจดีนะคะให้เราถ่ายเพราะตอนนี้กว่าเราจะไปหาบ้านสวยๆให้ท่านผู้ชมอ่ะยากมากแล้วช่วงนี้ขอเจ้าของบ้านว่ายากแล้วนะเจอฝนยากกว่านะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยหลังนี้นะคะ120ตารางเมตรจบในงบ 1,100,000 บาทเท่านั้นค่ะวันนี้น้องเอขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เป็นเจ้าของบ้านนะครับสไตล์โมเดิร์นใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับพี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อแมวค่ะ
พี่แมว
ค่ะ
พี่แมวสร้างบ้านเนี่ยทำไมพี่แมวถึงจ้างแต่ค่าแรงช่างอย่างเดียวครับไม่จ้างทั้งค่าของค่าแรงอะครับพี่
เขาบอกว่าเราสามารถเลือกของเองได้ไงว่าเราอยากได้แบบไหน อยากได้ของดีขนาดไหนเราเลือกได้เลย เพราะว่าช่างเขาก็จะได้เต็มที่กับเราเลยว่าเราอยากได้ของดีแค่ไหนก็ตามใจเราเลยเพราะว่าค่าแรงมันอยู่แค่ของค่าเขาเป็นคนทำเฉยๆแต่ค่าแรงค่าของเนี่ยเราสามารถเลือกได้หมดเลยเราอยากได้แบบไหน
ครับ
ดีขนาดไหนเราซื้อเราเองเพราะเราเป็นคนจ่าย
อืม อืมก็
เพราะเราเป็นคนจ่าย
ครับอย่างนั้นก็ถือว่าดีกว่าใช่ไหมครับพี่
ใช่ดีกว่าเพราะทุกคนบอกว่าดีกว่า
แล้ว ครับแล้วผลงานช่างเป็นยังไงบ้างครับพี่
ดีดีนะแปลว่าคือเพราะว่าเขามาดูงานทุกวันเลยเนาะแต่ก็คือเขาจะเป็นช่างแบบว่าเขาไม่ได้เลี้ยงลูกน้องเราแต่เขาจะไปเอาช่างเฉพาะ ทางของตรงนั้นตรงนั้นมาทำเลยไง
อ๋อก็คือว่าจ้างช่างแบบเป็นชุดๆมาทำเลย
อ่า ใช่ใช่ใช่เขาจะเอาช่างแบบมีฝีมือว่าเออช่างฝ้าช่างหลังคาช่างอะไรเนี่ยเขาจะหาช่างเก่งๆที่ว่าเก่งในด้านนั้นน่ะบ้านมันก็เลยจะไม่เสียว่าเพราะเขาเอาแต่คนเก่งๆมาทำ
ครับผมถามอีกนิดนึงครับพี่แมวครับแล้วซื้อวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างเนี่ยช่างเขาเป็นคำนวณเขาคำนวณให้พี่อะครับ
ใช่เขาคำนวณให้เราเพราะว่าเขาทำงานมานานเขาจะรู้ว่าเขาจะพยายามไม่ให้มันเหลือเพราะว่าขาดนิดหน่อยเราก็ซื้อเอาดีกว่าของเหลือ
อืมถือว่าพี่แมวเจอช่างดีเลยนะครับเนี่ย
ดีเพราะว่าเขาจะแนะนำให้หมดเพราะว่าส่วนมากเขาจะพาเราไปเลือกเอาเลยถ้าเราอยากได้ดีขนาดไหนเขาก็ตามใจเพราะเราเป็นคนจ่าย
อ๋
<laughs> ใช่แล้วพอเราอยากได้ดีแค่ไหนเขาก็จะเอาในเมื่อเรามีเงินจ่ายเราเขาก็จะใช้ของดีที่สุดว่าบ้าน
อ
เหล็กอะไรทุกอย่างเนี่ยเราควรจะใช้แบบไหนเขาก็จะแนะนำเพราะเราเป็นคนจ่ายตังค์
ครับ
ใช่เราจะได้ของดี
แล้วระยะการก่อสร้างอะครับพี่แมวครับ
ก็แล้วแต่เราว่าเพราะเราเหมือนนี่ก็เป็นญาติๆกันก็เลยไม่ค่อยได้เพราะมันจะอยู่ประมาณ2 เดือนก็เสร็จแล้วเขาบอก
โห2 เดือนเองเหรอครับพี่แมว
สองเดือนแต่ก็คือถ้าเจอช่างแบบทิ้งงานไปเนี่ยไม่ไหว <laughs> ไม่เสร็จสักทีแต่2 เดือนเสร็จ
อื
ประมาณ2 เดือนเพราะว่าช่างเขาไม่ได้ทิ้งงานไงเขาทำตลอด
ม ครับ
เพราะเขาไม่ได้รับหลายงานเขารับแค่เจ้าเดียว
ครับ
ทำแบบว่าให้เสร็จเลยพองานเสร็จแล้วถึงรับใหม่เจ้าหนึ่ง
ก็ถือว่าพี่แมวได้ช่างดี
ใช่เพราะว่าค่อนข้างดีเพราะว่าเขารับผิดชอบงานได้ดีมาก
ครับ
เพราะเขาไม่เสียเรื่องการก่อสร้างมาเขาก็ทำมาเป็น30 ปีแล้วนะแต่เขายังไม่มีเรื่องเสียหายอะเพราะตรงไหนที่เขาจ้างมาทำแล้วไม่ดีนี่เขารื้อเลยเลยนะสั่งรื้อเลยสั่งรื้อทำใหม่เลยว่าช่างเขาใช้ได้
อืมนี่นะครับก็เป็นคำพูดของพี่เจ้าของบ้านโดยตรงนะครับชัวร์ใช่ไหมพี่แมวเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะฮะ
ใช้ได้ ชัวร์ ค่ะ
นี่ครับโอเค
ใช่
ขอบคุณพี่แมวมากนะครับที่อนุญาตเนี่ยให้ทางรายการเนี่ยถ่ายทำรีวิวบ้านเนี่ยเป็นแบบและเป็นไอเดียให้กับท่านผู้ชมแล้วก็พี่แมวก็ฝากเบอร์ช่างไว้ให้ด้วยใช่ไหมครับชื่อช่างอะไรนะครับพี่แมว
ค่ะ ค่ะค่ะ ช่างจิตใช่ช่างจิตค่ะ
ช่างจิต โอเคครับงั้นขอบคุณพี่แมวมากนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ